สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับ อุ๊ยเดี๋ยวขอขยับก่อน <laughs> มาพบกับพี่ๆเพื่อนๆช่อง YouTube ของป้าอ้อยเหมือนเดิมเนาะ <coughs> ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ป้าอ้อยก็จะมีบอนซี่ไอ้นี่ ลูกไม้นะจ๊ะแต่เป็นบอนซี่ลูกไม้ที่สวยเป็นบอนซี่ลูกไม้นะโบราณเพราะว่าบอนซี่ที่มีชื่อป้าอ้อยเอาแบบเอามาแบ่งปันพี่ป้านาอาก็มีจนครบหมดแล้วแหละ เนาะเพราะว่ามีมาเยอะโอ้ยกี่ร้อย <laughs> กี่พันชื่อมันก็มีเกือบครบหมดแล้ว แต่นี้ก็มาเปลี่ยนเอาเป็นสไตล์ลูกไม้บ้างลูกไม้ของป้าอ้อยก็จะเป็นลูกไม้ตระกูลพวกยักษ์ลิงคือลูกไม้หน้าโบราณทั้งหมดอ่ะเป็นบอนเก่าๆที่ป้าอ้อยเอาต้นชื่อพ่อแม่อะไรนั่นแหละที่เอามาค่ายพี่ป้านาอาเนาะนั่นแหละเราก็จะเป็นบอนเก่าจะไม่ใช่เป็นลูกไม้หน้าไม่ไหม้แบบบอนไหม้บอนเทพบอนแลบอนด่างจะไม่ค่อยมีถ้าเกิดบอนเช่นเมื่อวานเนี่ยใกล้นะ <laughs> ใกล้น้าด่างอ่ะ ที่น้าเปิดแปลกๆกันนะอันนั้นก็ผสมจากไอเนี้ยไก่กับชายชนมันออกมาเป็นแบบนั้นนะจ๊ะ นั่นแหละแต่เนี้ยป้าอ้อยจะจำแต่แม่มาให้แต่ต้นพอนะเขามีไล่ตัวมาผสมกันอย่างเงี้ยป้าอ้อยก็จำไม่ได้หรอกมันมีไล่ย่างก็จะจำเฉพาะว่าที่ท้องอ่ะที่เป็นต้นท้องคือต้นแม่น่ะคือชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็จะจำได้เมื่อวานก็มีหมายคู่ฝากกันแต่นะก็แปลกกันเนาะวันอย่างวันเนี้ยมีอันนี้เนี่ย มีลูกของนางโคลาคะถ้าเกิดใครตามห้านางโคลาคะไม่มีก็วันนี้มีลูกของเข้าเนาะมีมาซ่องต้นวันเนี้ย นั่นแหละใครอยากจะไปสะสมเพราะว่าลูกบางตัวก็จะเหมือนแม่เหมือนพ่อมากเลยมันไม่ได้แตกต่างเลยแต่บางตัวก็ซี่แปลกออกไป แล้ววันนี้ป้าอ้อยก็จะมีอันนี้นะลูกข้อง ยุทธหัตถีของเรานั้นออกมาแบบมันก็จะซี่แปลกๆเพียๆแบบอะไรนะเคี้ยวแล้วพอนั้นมันถึงจะเป็นซี่แดงซี่ไหลแต่เนี้ย ลูกของเขานะซี่สวยมาก กระดูกชัดเจนมากป้าอ้อยก็เลยลองหยิบมาเอาละเดี๋ยววันนี้ป้าอ้อยก็จะมาแบ่งปันเนาะ ราคาเหมือนเดิมจะ120 บาทถ้าเกิดอันไหนมีลูกป้าอ้อยก็ข้อที่130 บาทเหมือนเดิมนะจ๊ะ ราคาเท่าๆกันนี่แหละมาเริ่มจากต้นที่หนึ่งเลยอันนี้ก็ลูกยักษ์นี่แหละนี่ให้ดูหน้าไม้วันนี้ยาย <laughs> ต้นคือแข็งแรงเหมือนเดิมแต่ว่ายายเขาพูกให้ไม่งั้นน่ะใบมันหนักแล้วตอนนี้พอรดน้ำเนี่ยมันจะไอ้นี่หักไงมันก็คือบอนนอกตู้จริงๆไม่ได้อยู่ในตู้เลยนี่ให้ดูหน้าไม้ นี่เห็นปะจ๊ะเนี่ย อันนี้ก็คู่ฝากกับไอ้นี่แหละเมื่อวานอ่ะที่กุมกันอาซ่าน่ะอันนี้ก็เป็นแม่กุมกันอาซ่า แต่ว่าเขาน่าจะผสมกับ พวกอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันเนี่ยให้ปะมีสะพานด้วยเนี่ยฝักเดียวกันกับเมื่อวานเอาไปแล้วนะใครๆก็จะเอาลูกกุมกันอาซ่า ลูกไก่ด่างอะไร <laughs> ป้าอ้อยมีแค่อย่างละหนึ่งกระถางจ้ะลูกไม้จะมีแค่หนึ่งกระถางเท่านั้นแหละที่มันหน้านั้นเพราะฉะนั้นเข้าใจกันเนาะนี่เนาะนี่นะจ๊ะสวยจ้ะวันนี้ป้าอ้อยข้อเขียนเป็นเบอร์หนึ่งนะเพราะมันเป็นลูกไม้ฝักเดียวกันเดี๋ยวป้าอ้อยจะจำไม่ได้เนาะอันนี้ลูกยักษ์ เขียนเบอร์หนึ่งนะจ๊ะป้าอ้อยเขียนลูกไม้เบอร์หนึ่งเนาะให้เขียนชื่อแม่ด้วยไหมก็คือยักษ์นั่นแหละกุมภกันอาซ่านั่นแหละ แต่เขียนเบอร์หนึ่งเนาะ ป้าอ้อยจะเขียนว่าลูกยักษ์กันแล้วกัน ลูกยักษ์เบอร์หนึ่งน่าจำไว้นะจ๊ะเบอร์หนึ่ง120 บาทจ้ะลูกยักษ์เบอร์หนึ่งนี่ เห็นไหมก็บอกแล้วว่าความสวยเนี่ยไม่ได้มีไอ้นี้เลยไม่ได้ขี้เล่ตรงไหนเลยนะก็เนี่ยเห็นไหม ทรงใบยักษ์ชัดๆนี่ต้นที่หนึ่ง ต่อไปต้นที่สองนี่ไง อันนี้คือลูก ข้องนางโคลาคะเทวีเห็นป่ะจ๊ะ แต่สงสัยจะนั่นแหละทรงใบยักษ์เลย แต่นาไม่นานจะออกเป็นสีชมพู อันนี้มีลูกด้วยต้องต้น นี่ โคลาคะเทวีลูกของเขานะจ๊ะดูรากซะก่อน นี่130 บาทจ้ะนี่ ลูกนางโคลาคะเนาะคือนางส้งกานะจ๊ะ ลูกนางโคลาคะเนาะโคลาคะ เทวีอันนี้ต้นที่สอง ต้นที่สอง130 บาทจ้า130เพราะว่ามีลูกอันที่จริงกระถางนี้ป้าอ้อย ไอ้นี้นะ ไอเนี้ย มีคนแบบ แบบสวยมากเลยอะมัน ราคามันแรงอยู่หรอก แต่นี่แหละป้าอ้อยให้ราคาเท่ากันใบใหญ่มากเลยนะใหญ่เท่าเมื่อวานนั่นแหละแต่ขี้เกียจยืนค่าย <laughs> มันใหญ่เท่าเมื่อวานเลยแต่นี้เห็นปะจ๊ะ อันนี้ก็ลูกยักษ์อันนี้กอแน่นๆเนี่ยให้ดูใบ ใช่ไหมใบคล้ายๆอะไรในมันปืนยาวเนาะแต่ทรงหน้ายักษ์เนี่ยเห็นไหมจ๊ะ อันนี้ลูกยักษ์ เบอร์3ขออันนั้นกระถางที่สองอันนี้กระถางที่สามนี่130 บาทลูกยักษ์เบอร์3ขอเขียนให้ลูกยักษ์เบอร์3บอกแล้วว่าสวย ลูกยักษ์เบอร์3 130นี่ป้าอ้อยจะยืนให้ดูเนี่ยเห็นปะเดี๋ยวจะว่ามันเล็ก <coughs> มันใหญ่นะจ๊ะ ใหญ่จริงๆเนี่ย สวยแล้วดูลูกโอ้โหดกมากเลยนี่130ลูกยักษ์เบอร์3ทรงใบยาวนะจ๊ะอันนี้ทรงใบยาว ต่อไป อันนี้ก็ลูกยักษ์อีกก็บอกแล้วโดยมากจะเป็นลูกยักษ์ลูกลิงอะเยอะ อันนี้ลูกยักษ์1 2 3อันนี้ลูกยักษ์เบอร์ซี่นี่ให้ดู เห็นป่ะโอ้โหดูใบดูยาวนี่ให้เทียบกับมือป้าอ้อยเนี่ยแล้วดูนี่ซี่ ใหญ่มากยาวมาก อยากจะยืนให้เทียบกับต้นไม้แต่เทียบกับป้าอ้อยต้นไม้ก็เล็กก็แหละ <laughs> ให้ดูใบดีกว่านี่ยาวเป็นซอกเลยนะจ๊ะเห็นปะ นี่แล้วก็ซี่โอ้ยจัดจานในยานนี้ดูคลิปเปล่าดูคลิปสั้นเปล่าป้าอ้อยลงมาให้แล้ว นี่ลูกยักษ์เบอร์ซี่มีต้นเดียวเด้มีต้นเดียวเด้120 <coughs> อันนี้ลูกยักษ์เบอร์ซี่ ลูกยักษ์เบอร์ซี่ไม้ฝักเดียวกันละจ้ะ นี่120นะจ๊ะโอ้โหเมื่อนได้เปล่า นี่ ใครอยากจะเอาไปเพื่อเป็น คนที่ชอบเล่นบอนซี่จริงๆเอาไปทำเป็น ข้องตัวเองก็จะได้รู้ว่า แม่น่ะเป็นยักษ์แหละแต่พ่อไม่รู้ <laughs> มันมีไล่พ่อก็ยังมีไอ้นี้ได้แล้วก็ไปทำชื่อตัวเองได้นะจ๊ะนี่เนาะ จะได้รู้จัก ตอนนี้โอ้โหลูกไม้สวยสวยกว่าไม้มีชื่อเราอีก ป้าอ้อยก็เลยอุ้ยเอานี้มาค่ายดีกว่า นี่ อันนี้ลูกผู้เท้าเฝ้าเรือน นี่ก็ยังมีน้าของแม่เขาอยู่เลยนี่ให้ป้าจ๊ะ เนี่ยแล้วดูใบปิดใบป้าอ้อยเอ้ยปิดมือป้าอ้อยมิดและใหญ่จริงๆนี่ลูกผู้เท้าเฝ้าเรือนอันนี้ใบไม้กำลังโผล่อยู่นี้นะแต่ยายเขาพูกไว้ให้ไม่งั้นมันไอ้นี่แหละ ใบมันหนักไงเดี๋ยวมันทางออกมันเสียดาย อันนี้ลูกผู้เท้านะจ๊ะลูกผู้เท้าเบอร์1 2 3 4เบอร์5อุ๊ย อันนี้ลูกผู้เท้า ลูกผู้เท้าเฝ้าเรือนอะ เดี๋ยวเขียนให้ชัด เดี๋ยวจะอ่านไม่ออกลายมือยิงซ้วยอยู่ด้วยอันนี้เบอร์5จ้าเบอร์5 1เท่ากับ130 บาทเอ้ย120ขอโทษ120ลูกผู้เท้าเฝ้าเรือนเบอร์5นะจ๊ะ นี่ให้ดูมีต้นเดียวนะมีต้นเดียวเนี่ย มีต้นเดียว เบอร์5ต่อไปเบอร์6โอ้โหอันเนี้ยซี่แบบไม่ต้องพูดกัน จัดอันนี้ใบมันคาดปะอ้อยข้อเด็ดเนาะ ให้ดู นี่ อันนี้ลูกยักษ์นี่แหละแต่มันเป็นซี่นี้ซี่พื้นๆแต่นี่กระดูกแต่มันจะกัดไปอีกยังไงไม่รู้นะแล้วมีลูกด้วย นี่ให้ดูใบ การนี่ดำสนิทนี่ ไม่ใช่ลูกยักษ์ลูกเพชรพระอุมาใช่ จำได้ขอโทษเถอะบางทีก็จำได้บางทีก็จำไม่ได้เขาบอกมาจดมาเหมือนกันอยู่ในกระดาษกระดาษมันให้ <laughs> มันบอก นี่นะจ๊ะเห็นปะสวยๆแล้วมีลูกนะจ๊ะอันนี้130ลูกเพชร คันจมูกอะ ฝุ่น PM ไง ลูกเพชรนะจ๊ะอันนี้ลูกเพชรพระอุมา อันนี้เบอร์อะไรอะเบอร์6เบอร์6เท่ากับ120เอ้ย130อันนี้มีลูกมันมีลูกบอกแล้วนายมีลูกข้อ130ลูกยักษ์ลูกเพชรพระอุมาลูกยักษ์แหละเนี่ยแต่ส่งใบก็ส่งใบยักษ์แต่เขาไม่ด่างแต่เขากัดซี่หนีก็บอกแล้วเขาอาจจะติดพอเขาก็ได้ พอเขาโอ้โหไล่พอนี่มีลูกนะจ๊ะไม่ใช่ไม่มีลูก130 บาท นี่จริงสวยมากเลยนะจะบอกให้ ต่อไป อันนั้นต้นที่เท่าไหร่นะ1 2 3 4 5 6ต่อไปต้นที่7อันนี้ก็ลูกยักษ์ ลูกยักษ์ลูกลิงเนี่ยอันนี้สีส้มส้ม นี่คือส้มสว่างแต่ในกล้องไม่รู้สว่างหรือเปล่าแบบส้มไส้มีลูกด้วยมีลูกโผล่มาแล้ว นี่แล้วดูกระดูก สวยมากครอบใบผิวนะจ๊ะครอบใบผิวนี่ ลูกอะไรดีล่ะ ลูกลิงเนาะลูกลิงส้ม เบอร์7จะไปเรียกชื่ออะไรก็ไม่รู้เด้อ130ลูกลิงส้ม เพราะว่าป้าอ้อยก็เอายึดตามใบของเขานี้เนาะ พอเวลาซื้อก็จะได้จำได้เพื่อเพราะมันมีกระทั่งเดียวพี่ป้านาอาจจะได้จำได้นี่ต้นสวยสวยจริงๆนะอันนี้คือใบซี่ส้ม เป็นกำมะยี่เลยแหละ ต่อไป อันนี้ก็ลูกยักษ์แต่มาหน้าดำเลยหน้าดุเลย นี่หน้าดุแบบนี้เลยใครชอบครอบใบผิวใบยาว นี่ ให้ประจักษ์ชัดไหม120 บาทอันนี้ลูกยักษ์ดำติดด่างด้วยนะติดปลายเขี้ยวด้วย เบอร์8ใช่ปะ6 7 8ลูกยักษ์ดำเบอร์8ลูก ยักษ์ ดำ เบอร์8 120 บาท มียักษ์ดำด้วยเนาะ <laughs> นั่นแหละเอามันตามใบบอนไงก็ไม่รู้ ติดด่างด้วยให้มาจากด่างเขี้ยวด้วยนี่ สวยมากกระดูกดำดำสนิทก้านกระดำสนิทยักษ์ดำรากก็เยอะ รากยาวเฟื้อยนี่ ลูกยุทธหัตถีติดด่างด้วยน้อยๆนี่ดูราก ลูกยุทธหัตถีนี่ ลูกยุทธหัตถีเห็นปะจ๊ะนี่ต้นนี้เอา100 บาทนะจ๊ะลูกยุทธหัตถี เบอร์9อ้าวนี่ได้เขียนเบอร์ปะเนี่ย ยักษ์ดำเบอร์8อันนี้ลูกยุทธหัตถีเบอร์9ลูก ยุทธหัตถี เบอร์ 9อันนี้100 บาทเพราะว่าต้นเข้า เตี้ยหน่อยแต่ว่าก็เท่ากันนั่นแหละ ไม้อายุเท่ากันแต่มันเตี้ยหน่อยก็เนาะให้มันส้มส่วนแต่โอ้ความสวย ความสวยจัดจ้านในย่านนี้ ติดด่างด้วย นี่ก็ลูกยักษ์นี่แล้วก็ดูลูก นี่เห็นป่ะจ๊ะลูกยักษ์เบอร์ 8อันนั้นได้เขียนเบอร์ 9อันนี้เบอร์ 10ลูกยักษ์เบอร์ 10 130 บาท ลูกยักษ์เบอร์ 10ลูกยักษ์ เบอร์ 10เท่ากับ130นี่เพราะว่ามีลูก1ต้น นี่ลูกยักษ์เบอร์ 10ไม่ต้องกังวลสวย ไม่ลูกลิงกับลูกยักษ์นี่เนี่ย ต่อไป อึ๊บ นี่ก็ลูกยักษ์นี่ลูกยักษ์ เห็นปะจ๊ะ อันนี้เบอร์ 11ลูกยักษ์เบอร์ 11 120 บาท ลูกลิงลูกยักษ์ เบอร์ 11เบอร์ 11 120อุ๊ยปวดเอวนี่ลูกลิงลูกยักษ์ลิงแดงยักษ์แดงเรา ต่อไป โหต้นนี้นะข้อบอกเนี่ย สวยมากเลยแบบมันเป็นสีชมพูแล้วก็ข้อใบเนี่ยนางโคลาคะฟักเดียวกัน แต่พอเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยลูกโคลาคะฟักเดียวกันเลย ลูกโคลาคะเบอร์ 12 120เพราะว่าพ่อเขาเป็นอะไรไม่รู้อันนี้ไม่ติดแม่ลูกโค ลาคะ เบอร์อะไรเนาะ12เท่ากับ120เห็นปะบอกแล้วว่าลูกฟักเดียวกันแต่เนี่ยมันแตกต่างกันดิอันนี้เขาก็อาจจะติดเพราะอันนี้มันเปื้อนหรือที่เนาะเพราะมันติดมีด่างขาวๆด้วยเนี่ยเราให้ดูใบ สวยมากเลยใช่ไหมแต่เขาได้ส่งใบแม้แต่ซี่ไม่ได้ไง ซี่ไปได้เพราะอะไรก็ไม่รู้เด้อไม่ได้จำ ต่อไปลูกโคลาคะ12อันนี้ก็ลูกโคลาคะหมายฟักเดียวกันปะ เนี่ย อันเนี้ยเหมือนแม่เลยแต่ทรงใบเป็นยักษ์ <laughs> เห็นมาแล้วเนี่ยทรงใบยักษ์ชัดๆอันนี้ลูกโคลาคะเบอร์ 13แต่ซี่ใบอะแม่ แต่ทรงใบเป็นยักษ์ ลูกโคลาคะ อันนี้เบอร์11นะจ๊ะ11เท่ากับ130นี่ก็บอกแล้วมันจะสวยกว่าต้นพ่อต้นแม่มันอีกเดี๋ยวได้พ่อได้แม่ผสมกันออกมาเนี่ยพี่ป้านาอาดูดิ ดูซี่แล้วโหบอนซี่เทาไปห้าที่ไหนได้ไม่มีหรอกนะแล้วดูทรงใบให้ดูชัดๆนี่ให้ประจักษ์ ลูกโคลาคะเบอร์11 130ต่อไปนี่ลูกลิงลูกยักษ์เรานี่ เบอร์เฮ้ยไม่ใช่เบอร์11นะต้องเบอร์13ป้าอ้อยเขียนผิด ลูกโคลาคะเบอร์13เด้อ เอาใหม่ เบอร์13 130ต่อไปนี่ก็ลูกเนี่ยลูกลิงลูกยักษ์นี่แหละเนี่ยเห็นปะ อันนี้เบอร์14เบอร์14 130 บาท นี่ใบใหญ่จริงๆนี่ให้ดูฝ่ามือป้าอ้อยมันใหญ่กว่าฝ่ามือป้าอ้อยดิป้าอ้อยคนอ้วน ลูกลิงอ่ะเขียนลูกลิงมั่งลูกยักษ์เยอะแหละเขียนยักษ์ลูกยักษ์เขียนลูกลิงง่ายดี ลูกลิงเบอร์10 12 13เบอร์14 <coughs> ลูกลิงเบอร์14 130 บาทนี่130เห็นปะจ๊ะ สวยๆแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเอาไปเปลี่ยนกระถางนะพุ่งจูดเลยนะเนี่ยจะบอกให้เนี่ยอันนี้มันแน่นมันขับแล้วดูแต่เนี่ยรากแบบนี้ทุกกระถางนะจ๊ะ ทุกกระถาง อึบต่อไปต้นสุดท้ายโอ้โหต้นนี้ดวงใจเลยเนี่ยลูกยุทธหัตถี นี่ก็ลูกยุทธหัตถีใบยักษ์ชัดๆนี่ เห็นปะจ๊ะแล้วนี่ดูราก แล้วมองเพื่อนๆเนี่ยมันมีด่างแดงตรงนี้นะเนี่ยมันมีด่างแดงไม่ได้มองเพื่อนๆหรอกเพราะว่าซี่มันจะถือกว่าป้าอ้อยมองเห็นด่างแดงใบเนี่ยแต่เนี่ยซี่มันเป็นผืนนี้ ต้นนี้ลูก ยุทธหัตถี ลูกยุทธหัตถีเบอร์ เมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ12 13 14เบอร์15เบอร์สุดท้าย ลูก ยุทธหัตถี เบอร์15 15ต้นเนี่ยป้าอ้อยข้อที่130เพราะว่าสวย ซึ่งไม่มีลูกแต่เข้าสวยจริงจ้ะ ต้นสุดท้ายนี่ให้ดูเลย สวยมากแห้งปะจ๊ะเนาะ แบบชัดหมดเลยแล้วนี่แทงรอดแล้วเนี่ย เอาละจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีลูกไม้สวยๆมาแบ่งปันพี่ป้านาอาประมาณนี้นะจ๊ะใครคนไหนสนใจก็สามารถโทรหรือ add ไลน์หาป้าอ้อยได้เนาะ ป้าอ้อยมีลูกไม้สวยๆเอามาแบ่งปัน ลูกไม้ของป้าอ้อยจะเป็นลูกไม้โบราณทั้งหมดนะโบราณจะไม่มีลูกไม้แบบว่า item ลูกไม้ rare อะไรไม่มีเนาะโดยมากจะเอาลูกไม้อย่างเงี้ยเพราะว่าป้าอ้อยคิดว่า เขามีโครงสร้างที่แบบเหมือนบอนโบราณแล้วต้นใหญ่เลี้ยงง่ายนอกตู้แข็งแรงอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นเนาะเราก็ในเมื่อสะสมบอนเก่าแล้วเราก็มาสะสมลูกบอนเก่าลูกเนี่ยลูกไม้หน้าโบราณแบบนี้กันเนาะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยก็ขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าจ๊ะ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารัก ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ ที่ให้การสนับสนุนป้าอ้อยตลอดมาเลยทุกฤดูกาลป้าอ้อยขอขอบคุณจากใจจริงๆนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า